โอมชานติ วันนี้วันที่สิบห้าเดือนสิงหาคมปีสองพันยี่สิบสองเราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานลูกเป็นลูกที่ได้รับการอุปถัมภ์ของพระเจ้าจงกลับมาบริสุทธิ์และรับมรดกโลกที่บริสุทธิ์ของลูกนี่เป็นเวลาช่วงเวลาสุดท้ายเพราะฉะนั้นแน่นอนลูกจะต้องกลับมาบริสุทธิ์คำถามของเมอรีในวันนี้ทำไมลูกจึงให้สมญานกกระจอกเทศกับมนุษย์ในวันนี้คำตอบถ้าลูกบอกนกกระจอกเทศให้บินมันก็จะพูดว่าฉันไม่มีปีกฉันเป็นอูฐถ้าลูกพูดว่าอัจฉะจงไปต่างของมันก็จะพูดว่าฉันเป็นนกนั่นเป็นสภาวะของผู้คนในวันนี้ถ้าลูกถามพวกเขาว่าทำไมเธอจึงเรียกตัวเองว่าเป็นฮินดูแทนที่จะเป็นเทพพวกเขาก็จะพูดว่าเทพนั้นบริสุทธิ์ในขณะที่เราไม่บริสุทธิ์ถ้าลูกพูดกับพวกเขาอัจฉะเดี๋ยวนี้จงเปลี่ยนจากไม่บริสุทธิ์ให้กลับมาบริสุทธิ์แล้วพวกเขาก็จะพูดว่าเราไม่มีเวลามายาได้ตัดปีกของความบริสุทธิ์ไปและนี่แหละทำไมผู้ที่พูดว่าพวกเขาไม่มีเวลาเป็นเหมือนกับนกกระจอกเทศลูกลูกจะต้องไม่เป็นเหมือนกับนกกระจอกเทศบาบาบอกเราอย่าได้เป็นเหมือนกับนกกระจอกเทศสาระของคุณธรรมเพื่อการปฏิบัติในวันนี้ให้ทำตามสีหมัดของพ่อแล้วจงมาเป็นผู้ที่ปราศจากกิเลสอย่างสิ้นเชิงให้รับอาณาจักรโลกผ่านการศึกษานี้ด้วยไฟของโยคะจงขจัดสิ่งเจือปนที่ได้ปนเข้าไปในดวงญาณจุดที่สองจงอยู่ในสำนึกดวงญาณแล้วก็จดจำพ่อลูกนั้นจดจำได้มากเท่าไหร่พ่อนั้นก็จะปกป้องลูกได้อย่างต่อเนื่องมากขึ้นตามนั้นพรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกเป็นผู้พิชิตการติดยึดและให้ไปถึงจุดหมายปลายทางสูงสุดโดยการเปลี่ยนแปลงของฉันให้เป็นของท่านขอให้ลูกนั้นเป็นผู้พิชิตการยึดและไปถึงจุดหมายปลายทางสูงสุดโดยการเปลี่ยนแปลงของฉันให้เป็นของท่านทั้งหมดที่ไหนมีสำนึกของฉันมีการผันผวนสิ่งสร้างของฉันร้านของฉันเงินของฉันบ้านฉันถ้าลูกเก็บสำนึกของฉันไว้ด้านหนึ่งแม้แต่เพียงน้อยนิดลูกก็จะไม่พบฝั่งจุดหมายปลายทางของลูกได้เพื่อที่จะไปถึงจุดหมายสูงสุดให้เปลี่ยนของฉันเป็นของท่านอย่าได้มีความจำกัดของฉันใดๆแต่ให้มีของฉันที่ไม่จำกัดซึ่งก็คือบาบาฉัน ด้วยสำนึกรู้ของบาบาและความรู้ของละคร ลูกก็จะมีสภาพที่ไม่สั่นคลอนไม่มีอะไรใหม่ แล้วลูกนั้นก็จะมาเป็นผู้พิชิตการติดยึดได้ คติพจน์ จงมาเป็นผู้รับใช้ที่แท้จริงแล้วทำงานรับใช้ที่ไม่เห็นประโยชน์ส่วนตนแล้วลูกก็จะได้รับผลของงานรับใช้นั้นโดยอัตโนมัติ ซ้ำจงมาเป็นผู้รับใช้ที่แท้จริงแล้วก็ทำงานรับใช้ที่ไม่เห็นประโยชน์ส่วนตนแล้วลูกก็จะได้รับผลของงานรับใช้นั้นโดยอัตโนมัติ อัจฉโอมชานติ